สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้จันทร์ที่ 22 กันยายนนะครับโกลาวมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับราคาทองคำเปิดสัปดาห์ใหม่ก็ยังคงทรงตัวหลับสูงนะครับหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาดีขึ้นมาปิดเหนือ 3,680 ดอลลาร์ได้เช้านี้ขึ้นทดสอบ 3,695 ต้องดูแนวโน้มนะครับว่าจะไปอย่างไรต่อเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณวรุต รุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดนะครับมาดูทิศทางราคาทองคำในสัปดาห์นี้กันว่าจะไปยังไงต่อดีครับจะมี all time high ใหม่หรือไม่หรือจะพักตัวลงมาก่อนยังมีประเด็นอะไรที่ต้องติดตามบ้างในสัปดาห์นี้และเราจะวางแผนการลงทุนอย่างไรดีพูดคุยกับทางคุณวรุตเลยครับสวัสดีคุณวรุตครับ
สวัสดีครับคุณอนุสรณ์ครับ
ราคาทองคำมีสัญญาณฟื้นตัวค่อนข้างดีเลยนะครับคุณวรุตแนวโน้มจะไปยังไงต่อดีครับ
ก็ต้องบอกว่ามีปัจจัยบวกครับเข้ามาสนับสนุนราคาทองคำในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ถ้าปัจจัยพื้นฐาน support ให้ราคาทองคำสามารถทรงตัวอยู่ในระดับสูงได้สักระยะหนึ่งนะครับ
อืม
เราก็มองว่าราคาเนี่ยก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับ
ครับ
ก็ลุ้นยังมีลุ้นที่จะเห็นทอง all time high ใหม่ได้ครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย
อือฮึ
gap หรือกรอบด้านบนเนี่ยอาจจะไม่ได้กว้างมากนะเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยตลาดซึมซับหรือรับปัจจัยบวกไปแล้วในระดับหนึ่งนะครับ
อืม ครับ
ก็อาจจะต้องระมัดระวังเมื่อราคาขยับขึ้นก็อาจจะมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาครับ
อืม
ช่วงนี้เนี่ยเราก็ยังมองว่าทองเนี่ยยังเป็นภาพของการแกว่งในกรอบในทิศทาง sideway up แล้วก็ยังมีลุ้นที่จะเห็นทองปรับตัวขึ้นได้ต่อครับ
ปัจจัยหนุนมีอะไรบ้างครับคุณวรุตเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
ครับปัจจัยหนุนแรกนะครับก็คือ หน่วยงานราชการในฝั่งสหรัฐครับกำลังเผชิญกับความเสี่ยงที่อาจจะเกิด
อืม
government shutdown
อืมอืม
ภายในปลายเดือนกันยายนนี้เพราะว่าจะสิ้นงบประมาณนะครับ
อือฮึ
ทั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยได้มีการเลื่อนขยาย การพิจารณางบประมาณเนี่ยออกไปนะครับอีก 7 สัปดาห์จนถึงวันที่
ครับ
21 พฤศจิกายนนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยการเลื่อนการพิจารณางบประมาณก็จะทำให้เกิดความเสี่ยง ต่อการเกิดภาวะ government shutdown หรือว่าอาจจะเกิดความเสี่ยงต่อการไม่สามารถอนุมัติเงินงบประมาณมาจ่ายเงินเดือนข้าราชการได้ทันนะครับ
อืม
ขณะที่พอมองลงไปลึกๆพบว่าพรรคเดโมแครตกับพรรครีพับลิกันเนี่ยยังมีการต่อสู้กันเกี่ยวกับงบประมาณทางด้านการดูแลสุขภาพนะครับ
ครับ
แล้วก็อาจจะทำให้การเจรจาดังกล่าวเนี่ยยืดเยื้อไปจนถึงปลายเดือนพฤศจิกายนครับ
อือฮึ
ภาพดังกล่าวเนี่ยก็เลยเป็นปัจจัยที่ตลาดมองว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อทิศทางการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจสหรัฐหรืออาจจะทำให้ตัวเลขเศรษฐกิจที่จะมีการรายงานถัดจากนี้ไปเนี่ยมีภาพของตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาไม่ดีนะครับ
อือฮึ
ก็อาจจะเป็นการเปิดทางให้เฟดมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้ในอนาคตเหมือนกันอันนี้ก็เลยเป็นการคาดการณ์ต่อการ
ครับ
support ของตัวทองคำนอกจากนี้นะครับตลาดเนี่ยเริ่มโฟกัสไปที่ คำตัดสินของศาลฎีกาซึ่งประธานศาลฎีกาคุณจอห์นโรเบิร์ตเนี่ยจะมีการเรียกคำชี้แจงเพิ่มเติมจากคุณลิซ่าคุกภายในวันที่
อืม ครับ
15 กันยายนนี้แล้วก็อาจจะมีกระแสเกี่ยวกับการแสดงท่าทีหรือการส่งสัญญาณต่อการพิจารณาคดีของคุณลิซ่าคุกนะครับ
อือฮึ ครับ
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยจะทำให้เกิดความชัดเจนต่อคดีดังกล่าวแล้วก็อาจจะเห็นการตีความไปในลักษณะต่างๆนานาว่าผิดหรือไม่ผิดแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการตีความหรือการส่งสัญญาณว่าจะผิดหรือไม่ผิดต่อกรณีของคุณลิซ่าคุกนะครับผู้ว่าการเฟดส่งผลต่อทองคำทั้งสิ้นเพราะว่าหากคุณลิซ่าคุกผิดจริง
อือฮึ อืม
ก็จะถูกถอดออกจากตำแหน่งผู้ว่าการเฟดคุณทรัมป์ก็จะส่งในส่วนของผู้ว่าการเฟดคนใหม่มา
อืมอืม
โหวต ในการปรับลดดอกเบี้ยลงก็ถือว่าเป็นบวกกับทองคำในกรณีตรงกันข้ามถ้าคุณลิซ่าคุกส่งคำร้องหรือเอกสารที่มีน้ำหนักมากพอแล้วก็ตลาดมองว่าคุณลิซ่าคุกไม่ได้ผิดแต่ถูกใส่ร้ายก็อาจจะทำให้เสถียรภาพทางการเมืองของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีความเสี่ยงเพราะว่าคุณลิซ่าคุกก็ยืนยันว่าจะมีการฟ้องร้องดำเนินคดีถ้าเธอไม่ผิดนะครับ
อืม อืม อือฮึ
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็เลยเป็นปัจจัยที่เรามองว่าน่าจะเป็นบวกกับตัวราคาทองคำ ไม่ว่าคำตัดสินหรือแนวโน้มกรณีของคุณลิซ่าคุกจะถูกหรือจะผิดครับ
อืมโอ้เพราะว่าถ้าเกิดว่าอย่างดูคุณสตีเฟนมิแลนเนี่ยก็โอ้ก็สายตรงคุณทรัมป์ก็มาแรงเลยนะคุณรุตนะ 0.5% อยู่คนเดียวเลยนะถ้าเกิดว่าได้อีกสักเสียงหนึ่งเนี่ยก็คงทำให้เฟดก็น่าห่วงเรื่องอิสระเหมือนกันนะคุณรุตถูกไหมครับ
ใช่เลยครับ ใช่ครับเพราะว่าการที่วานิชธนกิจขนาดใหญ่เนี่ยมีการประเมินนะครับว่าทองคำในปีหน้าเนี่ยมีโอกาสจะไปแตะระดับ
อืม
5,000 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เขาก็ให้เหตุผลเอาไว้เลยครับว่า สหรัฐเองโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยแทรกแซงการทำงานของธนาคารกลางสหรัฐเหตุผลดังกล่าวเนี่ยหรือปัจจัยดังกล่าวเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ทองคำเนี่ยขึ้นไปแตะระดับ
อืม
5,000 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะครับ
อือฮึอือฮึ
มุมมองดังกล่าวเนี่ยก็เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่เป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้เห็นภาพราคาทองคำในปีหน้าเนี่ยที่อาจจะขึ้นไปแตะระดับ
อืม
5,000 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่ง
อืม
วานิชธนกิจขนาดใหญ่ให้เหตุผลต่อนะครับว่าการแทรกแซงการทำงานของเฟดจะนำพาไปสู่การเกิด crisis หรือวิกฤตเศรษฐกิจ
อืม
ความเสี่ยงต่อระบบเศรษฐกิจและก็ระบบการเงินในอนาคตประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็เลยเป็นปัจจัยที่ตลาดดูว่าจะเข้าเงื่อนไขว่าจะเกิดการแทรกแซงไหมและการแทรกแซงเนี่ยจะทำให้เกิดวิกฤตหรือเกิด crisis หรือเปล่าแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้เกิด crisis หรือไม่ได้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ
ครับ
วานิชธนกิจขนาดใหญ่ก็ยังมองว่าปีหน้าเนี่ยทองคำน่าจะขึ้นไปแตะระดับ 4,000 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้จากปัจจัยพื้นฐานณปัจจุบันครับ
อือฮึแล้วระยะสั้นสัปดาห์นี้ล่ะคุณรุตมีอะไรต้องโฟกัสบ้างครับ
สัปดาห์นี้เนี่ยอาจจะต้องมาดูในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเพิ่มเติมนะครับ
ครับ
แล้วก็ทิศทางตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งยุโรปเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราเริ่มเห็นความผันผวนต่อเศรษฐกิจในฝั่งยุโรปที่อยู่ในระดับที่สูงเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะเสถียรภาพทางการเมืองในหลายๆประเทศแล้วก็กรณีล่าสุดก็คือสถานการณ์ในฝรั่งเศสนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งประเด็นดังกล่าวเนี่ยถูกมองหรือถูกประเมินว่าอาจจะมาจากภาพของเศรษฐกิจในฝั่งยุโรปที่มีภาพของเศรษฐกิจชะลอตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้หลายคนมองว่าสถานการณ์เศรษฐกิจอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดความผันผวนต่อเสถียรภาพทางการเมืองแล้วก็เกิดรูปแบบของการชุมนุมประท้วงในหลายๆประเทศนะครับ
อือฮึ
สถานการณ์ดังกล่าวก็อาจจะเป็นปัจจัยที่เป็นไซน์หรือเป็นสัญญาณที่อาจจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจหรือเกิด crisis ที่เราเรียกว่า crisis แฝงนะครับหรือว่าเป็นวิกฤตเศรษฐกิจที่แฝงอยู่หรือพูดง่ายๆว่าเป็นการเริ่มต้นของการเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ
อืมอืม
เพราะว่าประชาชนกลุ่มรากหญ้าเนี่ยหรือกลุ่มเปราะบางเนี่ยเขาก็จะสะท้อนภาพหรือมุมมองของเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ออกมา
ครับ
ก่อนที่ภาครัฐและก็หน่วยงานต่างๆหรือว่านิธนกิจขนาดใหญ่จะออกมายอมรับว่าจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจหรือเกิดภาพของเศรษฐกิจถดถอยจริงๆนะครับ
อือฮึ
ทั้งนี้เนี่ยช่วงต้นสัปดาห์นะครับก็จะมีเยอรมนีอังกฤษนะครับจะมีการเปิดเผย PMI ภาคการผลิตแล้วก็ภาคการบริการนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขตัว
ครับ
PMI ที่จะสะท้อนภาคการผลิตภาคการบริการแล้วก็จะส่งผลต่อทิศทางตลาดแรงงานในอนาคตในฝั่งอังกฤษแล้วก็ฝั่งเยอรมนีซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจขนาดใหญ่นะครับ
ครับ
ขณะที่ในฝั่งของสหรัฐในช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยก็จะเริ่มมีการเปิดเผยในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศนะครับเป็นGDP ประจำไตรมาส 2จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์แล้วก็จะเป็นตัวเลขการใช้จ่ายด้านการบริโภคพื้นฐานหรือเราเรียกกันว่า
อืม
Core PCE
ครับ
ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อนะครับก็จะเป็นตัวเลขที่สะท้อนถึงทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีความชัดเจนเพิ่มมากขึ้นครับ
คาดการณ์ยังไงครับคุณวรุต PCE
PCE เนี่ยคาดการณ์ว่าจะชะลอตัวลงนะครับ
ครับ
จาก 0.3 น่าจะเหลือ 0.2% ถ้า
อืม
ชะลอตัวลงจริงก็จะ support หรือสนับสนุนให้เฟดมีโอกาสที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ได้ถึง
อืม
3 ครั้งนะครับ
อือฮึอือฮึ
ซึ่งคุณพาเวลเนี่ยก็ส่งสัญญาณค่อนข้างชัดนะครับต่อแนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ยว่าอาจจะต้องดูตัวเลขเศรษฐกิจหรือดูทิศทางเศรษฐกิจเพื่อประกอบการตัดสินใจครับ
ครับครับ อือฮึก็ยังเป็นแรงหนุนทองคำอีกเช่นกันนะครับถูกไหมคุณวรุต
ใช่เลยครับ
อะฮะอย่างนี้กลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นแนะนำไงดีครับ YLG
ตอนนี้เนี่ยทองทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะครับ
ครับ
ใกล้ all time high ถ้าราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาไม่เยอะไม่หลุดแนวรับแรก 3,673 รับตรงนี้เนี่ยเคยเป็นระดับสูงสุดของสัปดาห์แรกของเดือนกันยานะครับ
ครับ อือฮึ
ก็คือเคยเป็น all time high เดิมนั่นแหละ 3673
ครับ
ถ้าการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาไม่หลุดระดับดังกล่าว มองว่าโอกาสที่ทองจะ all time high หรือทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ขึ้นไปเหนือระดับ 3,707 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
อืม
ก็คือ high ของสัปดาห์ที่ 2 หรือ
ครับ
high ของสัปดาห์ที่ผ่านมาได้นะครับ
อือฮึ
ก็น่าจะเห็นเป้าหมายถัดไป 3,735 3,755 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับก็น่าจะเห็นการขยับขึ้นต่อของราคาทองเลยครับ
ครับ อือฮึ
แต่ถ้าเกิดราคาหลุดแนวรับระดับดังกล่าวลงมานะครับ มองว่ากรอบด้านล่างที่เป็นโซนแนวรับปลอดภัย น่าจะอยู่ 3,643 3,626 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
ครับ
ก็จะเป็นโซนในส่วนของโซนที่อาจจะเห็นการพักฐานลงมา แล้วก็ยังสามารถเก็บในส่วนของตัวทองคำเพิ่มเติมได้นะครับ
อือฮึ
ทางนี้เนี่ยถ้าคิดเป็นทองไทยรับแรกเนี่ยอยู่ประมาณ 55,450 บาทต่อบาททองนะครับ
ครับ
บาทที่มีการอ่อนค่าขึ้นมาก็เป็นปัจจัยบวกกับตัวทองไทย
อือฮึ
ที่ทำให้ทองไทยในปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา all time high
ครับ
แม้ว่า gold spot จะไม่ all time high
อืมอืม
แล้วก็สัปดาห์นี้เนี่ยต้นสัปดาห์ในวันจันทร์นะครับ ทองไทยก็มีการทำ all time high หรือทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์แล้วเหมือนกันนะครับก็มาจากอิทธิพลของบาทที่อ่อนค่าขึ้นมาครับ
ครับ อือฮึ
แต่ว่าถ้าหลุดรับแรกรับสำคัญก็จะอยู่ 54,950 54,700 บาทต่อบาททอง
ครับ
54,000 ปลายปลาย 54,000 กลางๆ ก็ยังคงเป็นโซนที่ยังคงสามารถเก็บหรือโซนซื้อได้อยู่ครับ แนวต้านนะครับ ประเมินไว้ 3,707 เหรียญ ถ้าคิดเป็นทองไทยก็
อะฮะ
55,950 บาทต่อบาททอง แต่ถ้าผ่านได้เนี่ยก็จะขึ้นไป 56,400 56,650 บาทต่อบาททองครับ
ผมกำลังจะถามว่าเงินบาทนี่อ่อนค่าเฉพาะกิจไหมครับคุณวุฒิหรือว่ามีทรายอะไรครับ
ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าอาจจะเป็นการอ่อนค่าเฉพาะกิจนะครับ
ครับ
ถ้าเราดูจากภาพของความพยายามที่แบงก์ชาติหรือธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย
อืม
เข้ามาแทรกแซงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย อีกหนึ่งเหตุผลที่อาจจะต้องดูว่าค่าเงินบาทที่มีการแข็งค่าขึ้นมาจริงๆเนี่ยล่าสุดสำนักข่าวอิสราก็บอกว่ามีเงินที่เป็นเงินบาทเทาไหลเข้ามานะครับ
อาๆๆครับ
อาจจะต้องดูว่าการสกัดตัวเงินบาทที่เป็นเงินบาทเทาที่มีการไหลเข้ามาในระดับ
อืม
3,000 ถึง 4,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยทางแบงก์ชาติเนี่ยเขาจะสกัดได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ
ถ้ามีการสกัดได้จริงก็อาจจะทำให้บาทชะลอการแข็งแล้วก็เริ่มทรงตัวหรือหยุดแข็งนะครับแต่ก็ถามว่าจะกลับไปอ่อนค่าได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็อาจจะขึ้นอยู่กับดอลลาร์เหมือนกันนะครับเพราะว่า
อืม อืม
ถ้าดอลลาร์ยังอ่อนค่าต่อบาทก็ยังมีโอกาสกลับไปแข็งดังนั้นเนี่ย
อืมอืม
ถ้าดอลลาร์มีการกลับมาแข็งค่าจริงๆนะครับแล้วบาท เริ่มทรงตัวโอกาสบาทจะกลับไปอ่อนก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้มากกว่าเพราะว่าโดยภาพรวมจริงๆเนี่ยส่วนหนึ่งบาทที่มีการแข็งค่านะครับก็มาจากดอลลาร์ที่มีการอ่อนค่าซะเป็นส่วนใหญ่
อืมอืม อืมครับ
แต่พอดอลลาร์เริ่มทรงตัวหรือเริ่มมีการอ่อนค่าพอดอลลาร์เริ่มทรงตัวและดอลลาร์เริ่มกลับมาแข็งบาทก็เริ่มทรงตัวแล้วก็เริ่มกลับไปอ่อนค่าสวนทางกับดอลลาร์ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยยังมองว่าเทรนด์หลักๆของบาทเนี่ยก็น่าจะถูกชี้นำจากทิศทางดอลลาร์เป็นหลักมากกว่าครับ
อืม อืมอืมโอเคขอบพระคุณมากครับคุณรุตครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ต้องขอบคุณคุณวรุต รุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้แนวโน้มทางเทคนิคคุณวรุตมองยังดูดีมากๆเลยนะครับจอทดสอบ 3,700 ดอลลาร์แม้ว่ายังผ่านไปไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าการพักตัวไม่หลุด 3,675 ดอลลาร์ซึ่งเป็น all time high เดิมนะครับยังมองว่าโอกาสขึ้นไปทำ all time high ใหม่เหนือ 3,707 ดอลลาร์มีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างสูงครับแรงหนุนราคาทองคำยังค่อนข้างเยอะนะครับเรื่องของเฟดลดดอกเบี้ยครั้งที่ผ่านมารวมถึงการลดดอกเบี้ยในครั้งถัดๆไปยังมีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเรื่องของประเด็นการปลดนางลิซ่าคุกออกจากผู้ว่าการเฟดตรงนี้ก็ยังคงเป็นแรงหนุนสำคัญต่อราคาทองคำนะครับนอกจากนั้นราคาทองคำยังแรงหนุนจากแรงซื้อจากทางฝั่งอินเดียจาก SPDR ตรงนี้ก็ยังคงเป็นปัจจัยหนุนสำคัญที่ทำให้ราคาทองคำยังคงแข็งแกร่งแล้วก็ยังยืนทรงตัวระดับสูงได้นะครับแนวโน้มยังคงไปต่อค่อนข้างดีเลยนะครับส่วนทองไทย all time high ใหม่นะครับแม้ว่า gold spot จะไม่ all time high เพราะว่าเงินบาทอ่อนค่านะครับแต่ 55,600 บาทไปแล้วเป้าหมาย 56,600 ต้องดูแล้วครับว่าจะมาถึงเมื่อไหร่นะครับต้องเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะครับนี่คือข้อมูลที่ GoAround หยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ